สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับก็มาพบกันเนาะสลับในที่ในคลิปนี้นะครับจะเป็นในสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่วันนี้ลงวันแรกเนาะก็นะครับ2ตัวบนล่างนะ6ชุดเท่านั้นลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับเนาะสถิติก็จะเป็นในที่ใน5งวดติดนะครับล่าสุดนี้ก็ขอให้เข้าเป็น6งวดติดแล้วกันนะครับเนาะก็มาดูนะครับเนาะเข้ามาตั้งแต่ในวันที่นะฮะวันที่ 16 ตุลานะครับเนาะสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับเนาะจับได้6ชุดในหลัก10นะฮะได้เด่น2ตัวหลักหน่วยได้เด่นนะครับ3ตัวนะครับจับได้ก็ได้6ชุดเนาะ นะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน62 00นะล่างก็มาในบนนะ6226นะครับแล้วก็วันที่1พฤศจิกายนนะฮะ34ในหลัก10หลักหน่วย3 4 5นะผลออกก็จะเป็นในที่ใน4 4 3 2ล่างนะครับก็มาในที่ใน44นะไปบนนะมาบนอีกแล้วนะครับแล้วก็วันที่16พฤศจิกายนนะครับ ออกไปที่21นะครับล่างเป็น38นะก็มาในที่ล่าง38นะครับแล้วก็ในวันที่1ธันวานะครับผลออกก็จะเป็นในที่ใน43นะครับล่างเป็น61ก็มา61นะมาตรงๆ2งวดเลยนะครับแล้วก็วันที่16ธันวานะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน63 21นะครับก็มาในที่ใน63ตรงๆนะครับมาดูขั้นตอนนะครับวิธีการคำนวณของในสูตรนี้นะครับเนาะหาหลัก10นะครับแล้วก็ในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะถ้าชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนะครับนำไปติดไว้นะถ้าไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับหาในเริ่มแรกนะครับเนาะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยจะหาหลัก10เนาะเอาหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่3นะครับแล้วก็ในหลัก10บนเนี่ยจะคูณด้วย2 2หลักเท่านี้เลยนะฮะหาในหลัก10 7 3เป็น21นะครับ6 2เป็น12นะครับ1บวกกับ2ก็จะเป็น3ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับได้3แล้วก็นะครับหลัก10นี่จะลดแต้มนะครับนอกจาก3ลดแต้มไปก็จะเป็น2นี่ก็จะได้แล้วในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย8นะครับ หลักหมื่นคูณ2ตัวเนาะคูณ5กับ9นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนคูณ5 10ล่างคูณ5นะครับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างคูณ5ตามนี้เลย นะครับ78นะฮะก็จะได้ในที่ใน56 1 5 ได้ 5 1 คูณ 9 ได้ 9 5 5 เป็น 25 5 5 25 5 9 เป็น 45 5บวก5เป็น 10 5บวก5เป็น 10 ก็จะเป็นในที่ในนะครับ6บวกกับ9เป็น 15 ส่วนในหลักหน่วยก็จะเพิ่ม ลด เพิ่มไปก็จะเป็น 6 ลดแต้มมาก็จะเป็น 4 นะ 4 5 6 นะครับก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 6200 นะก็มา 2 6 นั่นแหละนะครับถัดไปก็คูณเหมือนกันนะครับเนาะ4 8 2 ก็ใครอยากได้ในสูตรไหนฮะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับย้ำว่างวดนี้ลงงวดแรกนะงวดแรกก็ขอให้ถูกขอให้เข้าเลยแล้วกันนะฮะงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ขอให้ถูกขอให้เข้าแล้วกันนะสูตรนี้ก็6ชุดเท่านั้นนะครับเนาะ ไม่มากไม่มายนะครับ6ชุดนี่กำลังพอดีเลยนะผมว่านะครับเนาะ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นนะ6ชุด นะครับแต่ก็อยากได้น้อยน้อยกว่านี้อยู่เนาะนะครับนะครับ6ชุดขอให้มาแล้วกันเด้อนะครับนะมาดูนะครับในงวดล่าสุดนะครับนะหาในหลัก10แล้วก็นำหลักแสนเนาะแล้วก็หลัก10บนนะ3กับ2 4 3เป็น12 6 2เป็น12 2บวกกับ2ได้4นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น3ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักหมื่น5 9หน่วยบน10ล่างหน่วยล่าง4 8นะฮะเป็น32 8 5เป็น40 8 9เป็น72นะ2 5เป็น10 0คูณอะไรได้0อันนี้ก็ได้0นะครับก็จะเป็นในที่ใน2บวกกับ2ก็จะเป็น4เพิ่มแต้ม ลดแต้ม3 4 5ผลออก4 4นะฮะก็4 4นี่มาบนนะครับถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับสูตรหลักแสน นะครับแล้วก็หลัก10บน3 5เป็น15 4 2เป็น8 5บวกกันกับ8เป็น13นะลดแต้มไปเป็น2ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็หลักแสนนะครับหลักหมื่นนะ5 9หลักหน่วยบน10ล่างหน่วยล่าง8 5เป็น40 3 5เป็น15 3 9เป็น27 4 5เป็น20นะครับ3 5เป็น15 2 5เป็น10นะฮะก็5บวก5เป็น10เหลือ7ตัวเดียวนะครับแคนนะ7เพิ่มแต้มไปลดแต้มมาเป็น6 7 8ผลออก38นะ3แต่นี่ก็8นะครับ ถัดไปนะครับเนาะหาหลัก10นะ3กับ2นะ1 3ได้3เนาะ2 2เป็น4นะครับ3บวกกันกับ4ก็จะเป็นในที่ใน7สูตรบอกลดแต้มเนาะส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักหมื่น เนี่ยครับหลักหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง18ได้8นะครับ85เป็น40 89เป็น72นะครับ15ได้5 35เป็น15 85เป็น40นะครับ 2บวกกับ8ได้0นะ5บวกกับ5ก็เป็น10ก็เป็น0เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับผลออก6 1นะ6 1นะตรงๆนะฮะเนาะก็ถัดไปก็เหมือนเดิมเลยนะฮะหาในหลัก10นะหลักแสนแล้วก็หลัก10บน63นะครับเป็น18นะครับ42เป็น8นะครับ8บวกกับ8เป็น16ลดแต้มไปก็จะเป็น5ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนนะครับหลักหมื่นเนาะหลักหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างนะครับ68เป็น48 65เป็น30 69เป็น54 35เป็น15 65เป็น30นะครับ15ได้5ก็5บวก5เป็น10นะฮะ8บวกกันกับ4เป็น12นะเพิ่มแต้มนะครับลดแต้ม1 2 3ผลออก2 1นะครับเนาะ6 3 2 1เนี่ยฮะผลออกก็จะเป็นในที่ใน6 3นะครับตรงๆนะก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับเนาะหาหลัก10นะครับหลักแสนหลัก10บนนะฮะ0คูณเลยได้0เนาะ6 2เป็น12 0บวกกับ2ได้2ลดแต้ม ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักหมื่น10บนหน่วย10ล่างนะครับหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างนะครับ0คูณ8ได้0นะ95เป็น45 99เป็น81 35เป็น15 25เป็น10 15ได้5นะครับ5บวกกับ5เป็น10นะ5บวกกันกับ1ก็จะเป็น6เพิ่มแต้มไปลดแต้ม5 6 7จับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 5 2 6 2 7นะครับ1 5 1 6 1 7นะครับสลับในสูตรนี้ ก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่6งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตร2ตัวบนล่างนะครับเนาะนะครับชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะอาจ ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นๆก็ได้นะครับเนาะนี่ก็จะเป็นในสถิตินะครับก็ให้ไปในที่ใน26เนาะ วันแรกเลยนะฮะ26มา62นะครับอันนี้ก็44นะก็มาตรงๆนะมันเป็นเลขเบิ้ลเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน38นะครับก็ไปล่างเนาะ มาบนล่างนะครับสลับกันนะอันนี้ก็เป็น61นี่แต่มาล่าง2งวดนะครับแล้วก็ไปบน เนี่ยนะครับไปบน2งวดมาล่าง2งวดนี่ล่าสุดจะเป็นบนหรือเปล่านะครับเนาะอาจจะเป็นบนหรือจะเป็นล่างนี่นะครับสมาชิกก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตร2ตัว2ตัว บนล่างนะครับ5งวดติดก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่6งวดติด7งวดติด8งวดติดแล้วกันนะแต่ที่เนี่ยเอ้าไอ้งวดนี้มันเข้าก่อนนะครับเนาะ งวดนี้ค่อยเข้าก่อนนะงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ